สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะพี่พี่จ๋าของวันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะมาดูกันนะคะสำหรับแนวทางที่แอดให้ไปเนาะเมื่อวานมาดูผลกันก่อนนะคะวันนี้มีเวลาสรุปวันไหนแอดรีบแอดเร่งแอดไม่มีเวลาสรุปก็ไม่ได้สรุปนะพี่ๆจ๋าเมื่อวานนะคะเมื่อวานแอดให้เด่นที่ 4 กับ 7 รูดที่ 4 นะคะ ผลที่ออกนะคะในรอบแรกก็คือรอบเฉพาะกิจเนาะ684 ล่าง 98 นะคะ เด่น 4 มาบนเด่น 8 มาล่างนะคะ รูดที่4แอดเน้นไปที่ 48 มาในตัวกลับนะคะออก 84 เนาะสำหรับในรอบพิเศษนะคะ 327 ล่าง 44 นะคะ สายเบิ้ลมาเนาะรูดที่ 4 44 มาล่างนะคะ ส่วนในรอบปกติ 493 ล่าง 15 นะคะ 4 มาหลักร้อยเนาะส่วนล่างแอดก็หลุดไปนะคะ ในรอบ VIP 9 829 นะคะ ล่าง 34 บนแอดหลุดล่างมานะคะสำหรับตัวที่แอดเน้นแอดเน้นไปที่ 43 มาใน 34 นะคะมารูดที่ 4 มาใน 3 นอยเลยเนาะพลาดแค่รอบปกตินะคะ ยินดีด้วยเนาะตัวที่แอดเน้นหมดเลยนะคะยังไงก็ตามต่อแล้วกันเนาะพี่ๆจ๋าแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ เข้ามารับชมแล้วแอดก็ฝากด้วยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะสำหรับท่านที่มารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เนาะอีกหนึ่งช่องทางถ้าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มแนวทางหลายคนหลายท่านมาอยากจะเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ สามารถเพิ่มเพื่อนด้วย ID Line เนาะแล้วก็ส่งสติกเกอร์มานะคะ ขอคนที่อยากจะเข้ากลุ่มจริงๆเนาะเพราะว่าในกลุ่มมีหลากหลายแนวทางอาจจะดังบ่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายหุ้นนะคะ แนวทางเลขธูปแนวทางเลขธูปแอดให้ทุกวันนะคะ แล้วก็แนวทางอื่นๆให้ทุกวันเหมือนกันนะคะพี่ๆจ๋าไม่ว่าจะเป็นหุ้นเนาะฮานอยนะคะถ้าหาแอดไม่เจอหน้าช่องก็ตามได้ในนี้เลยนะพี่ๆจ๋ามาตามต่อกันนะคะสำหรับตัวเด่นของวันที่ 19 นะคะ เด่นในวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่ 2 4 6 นะคะ เด่นไปที่ 2 4 6 นะคะสายวิ่งสายรูดเนาะรูดไปที่ 2 นะคะลุ้นได้ 4 หน่อยนะคะเดี๋ยวเรามารูดที่ 2 กันก่อนเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ 20 21 22 23 24 25 26 27 28 แล้วก็ 29 นะคะ ทีนี้มาดูตัวที่แอดเน้นแอดจะเน้นไปที่ 6 คู่นะพี่ๆจ๋าลุ้นได้ 4 รอบนะ ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง VIP เลย สำหรับท่านไหนไม่ชอบ 2 ก็นำ4กับ 6 ไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะ สำหรับรูดที่ 2 ตัวที่แอดเน้นนะคะแอดเน้นไปที่20 นะคะ 24 สายเบิ้ลอย่าลืม 22 นะ แล้วก็ 25 26 28 แล้วก็ 29 นะคะแนวทางของแอดก็จะประมาณนี้นะเน้นไปที่ 6 คู่นะคะ หากมีตัวที่ชื่นชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่ๆจ๋าก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ